สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านที่กำลังรับฟังธรรมะและคำสอน ช่องที่ตั้งใจจะเป็นเพื่อนร่วมทางให้ทุกท่านได้เรียนรู้และทำความเข้าใจธรรมะไปพร้อมๆกัน วันนี้ผมมีเรื่องราวที่อยากจะชวนทุกท่านมาคุยกันครับ เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้ว ที่เราคุยกันเรื่องวิคัมพนะนิโรธหรือการดับกิเลสด้วยการข่มไว้ชั่วคราว วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจอีกขั้นของการดับกิเลส นั่นก็คือเรื่องของตะถังคนิโรธครับ คำว่าตะถังคนิโรธเนี่ยฟังดูแล้วอาจจะยิ่งซับซ้อนกว่าวิคัมพนะนิโรธอีกนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลครับ เราจะค่อยๆทำความเข้าใจกันไปทีละขั้น ตะถังแปลว่าองค์ประกอบนั้นๆหรือส่วนนั้นๆส่วนนิโรธอย่างที่ทราบกันแล้วก็คือความดับ ดังนั้นตะถังคนิโรธจึงหมายถึงการดับกิเลสได้เป็นครั้งคราวหรือดับกิเลสบางอย่างที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าด้วยปัญญาครับ อาจจะฟังดูคล้ายๆกับวิคัมพนะนิโรธใช่ไหมครับแต่ความแตกต่างที่สำคัญคือตะถังคนิโรธมีเรื่องของปัญญาเข้ามาเกี่ยวข้อง การดับกิเลสแบบนี้ไม่ได้แค่ข่มมันไว้เฉยๆแต่เป็นการเข้าใจมัน และทำให้มันดับไปในขณะนั้นเลยไม่กลับมารบกวนเราในเรื่องเดิมๆชั่วคราว เหมือนกับการที่เราเจอต้นหญ้าที่เราไม่ต้องการเราไม่ได้แค่เหยียบย่ำมันให้แบนราบไปชั่วคราวเหมือนวิคัมพนะนิโรธแต่เราใช้ปัญญาหาวิธีถอนมันออกไปจากจุดนั้นเลยเป็นครั้งคราว ทีนี้มาดูกันว่าปัญญาที่ว่านี้คืออะไรและเราจะนำมาใช้ดับกิเลสเฉพาะหน้าได้อย่างไรบ้างครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับสมมุติว่าเรากำลังรู้สึกโกรธใครสักคนมากๆกิเลสความโกรธมันพุ่งขึ้นมาเต็มอก ถ้าเราใช้วิคัมพนะนิโรธ เราอาจจะหายใจลึกๆนั่งสมาธิหรือไปทำอย่างอื่นเพื่อข่มความโกรธนั้นไว้ชั่วคราว แต่ถ้าเราใช้ตะถังคนิโรธเราจะใช้ปัญญาพิจารณาความโกรธนั้น เราอาจจะพิจารณาว่า ความโกรธนี้มันเกิดจากอะไรนะ มันมีประโยชน์อะไรกับการที่ฉันโกรธ ความโกรธนี้มันอยู่กับเราตลอดไปไหม ไม่ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป การที่เรายึดมั่นในความโกรธนี้มันทำให้เราทุกข์ หรือสุข ถ้าเราปล่อยวางความโกรธนี้ไปชีวิตเราจะเป็นอย่างไร เมื่อเราใช้ปัญญาพิจารณาอย่างถี่ถ้วน เห็นแจ้งตามความเป็นจริงว่า ความโกรธนี้เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนของเรา การที่เรายึดมั่นถือมั่นกับมัน มีแต่จะนำมาซึ่งความทุกข์ เมื่อปัญญาเห็นแจ้งเช่นนี้ ความโกรธนั้นก็จะดับไปในขณะนั้นเลยครับ มันไม่ใช่แค่ถูกข่ม แต่เราเข้าใจในธรรมชาติของมันแล้ว เราจึงปล่อยวางมันได้ในเวลานั้น นั่นแหละครับ คือตะถังคนิโรธ มันเป็นการดับกิเลสแบบที่เหมือนกับเราใช้ยาแก้ปวดเฉพาะจุด คือเมื่อปวดตรงไหน เราก็ใช้ยาแก้ปวดตรงนั้น และอาการปวดนั้นก็หายไปในขณะนั้นเลย อีกตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนในชีวิตประจำวันของเรา คือเรื่องของความกังวลครับ เราทุกคนล้วนมีความกังวล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความสัมพันธ์ หรือเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าเรากังวลมากๆ แล้วปล่อยให้มันครอบงำจิตใจ เราก็จะนอนไม่หลับ กินไม่ได้ ทุกข์ทรมาน แต่ถ้าเราใช้ตะถังคนิโรธเข้ามาช่วย เราจะใช้ปัญญาพิจารณาความกังวลนั้น เราอาจจะพิจารณาว่า ความกังวลนี้มีประโยชน์อะไรกับการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น เรากังวลไปแล้ว ปัญหามันจะหายไปไหม ไม่เลย บางทีอาจจะทำให้ปัญหามันใหญ่ขึ้นด้วยซ้ำ อะไรคือสิ่งที่เราควบคุมได้ และอะไรคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ถ้าเราใช้เวลากังวลน้อยลง แล้วเอาเวลาไปหาวิธีแก้ปัญหา หรือทำสิ่งที่เป็นประโยชน์มากกว่านี้ จะดีกว่าไหม เมื่อเราพิจารณาด้วยปัญญาอย่างถี่ถ้วน เราจะเห็นว่าความกังวลนั้นมันไม่มีประโยชน์ มันเป็นเพียงเครื่องเศร้าหมองที่เกิดขึ้นในใจเราเอง และเมื่อเราเห็นแจ้งเช่นนั้น ความกังวลก็จะดับไปในขณะนั้นๆครับ เราจะรู้สึกโล่ง เบาสบาย และมีกำลังใจที่จะเผชิญหน้ากับสถานการณ์ตรงหน้าได้อย่างมีสติมากขึ้น ท่านผู้ฟังครับตถังคนิโรธนั้นแตกต่างจากวิคัมพนานิโรธตรงที่มันใช้ปัญญาเป็นตัวนำ มันไม่ใช่แค่การควบคุมหรือการระงับชั่วคราว แต่มันคือการเข้าใจและปล่อยวางในขณะนั้นๆ การฝึกฝนตถังคนิโรธจึงจำเป็นต้องมีการเจริญวิปัสสนา ควบคู่ไปด้วย การเจริญวิปัสสนาคือการที่เราเฝ้าสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นในกายในใจของเราตามความเป็นจริง ไม่ปรุงแต่ง ไม่ตัดสิน เช่น เมื่อเราหายใจเข้า เราก็รู้ว่าหายใจเข้า เมื่อหายใจออก เราก็รู้ว่าหายใจออก เมื่อมีความรู้สึกสุข เราก็รู้ว่าสุข เมื่อมีความรู้สึกทุกข์ เราก็รู้ว่าทุกข์ การฝึกเช่นนี้จะทำให้เราเห็นไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกขัง ความเป็นทุกข์ และอนัตตา ความไม่ใช่ตัวตนของสิ่งต่างๆ เมื่อเราเห็นว่าสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ ความคิด ความรู้สึก หรือแม้กระทั่งร่างกายของเรา ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่สามารถควบคุมได้ ไม่ใช่ตัวตนของเราที่แท้จริง เมื่อนั้นเราก็จะสามารถปล่อยวางสิ่งเหล่านั้นได้ เมื่อเราปล่อยวางได้ ความยึดมั่นถือมั่นก็จะลดลง และเมื่อความยึดมั่นถือมั่นลดลง กิเลสเหล่านั้นก็จะดับไปในขณะนั้นๆ นี่แหละครับ คือพลังของตทังคนิโรธที่เกิดจากปัญญาที่เห็นแจ้ง
ความสำคัญของตทังคนิโรธคืออะไร เป็นสะพานเชื่อมไปสู่การดับกิเลสที่ถาวร ตทังคนิโรธเป็นเหมือนการฝึกซ้อมการดับกิเลสด้วยปัญญา เมื่อเราฝึกบ่อยๆ เราจะมีความชำนาญในการใช้ปัญญามาจัดการกับกิเลสมากขึ้น ซึ่งจะปูทางไปสู่สมุจเฉทนิโรธ หรือการดับกิเลสได้อย่างถาวรในที่สุด ช่วยให้ชีวิตประจำวันมีความสุขมากขึ้น แม้ว่าจะดับกิเลสได้แค่เป็นครั้งคราว แต่การที่เราสามารถดับความโกรธ ความกังวล หรือความเศร้าที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าได้ มันก็ทำให้ชีวิตของเรามีความสุขสงบขึ้นได้ทันที ไม่ต้องจมอยู่กับความทุกข์นานๆ สร้างความมั่นใจในการปฏิบัติธรรม เมื่อเราเห็นผลของการใช้ปัญญาในการดับกิเลส เราก็จะเกิดความมั่นใจในหนทางแห่งการปฏิบัติธรรมมากขึ้น ว่าการปฏิบัติธรรมนั้นสามารถนำพาเราไปสู่ความสุขและความหลุดพ้นได้อย่างแท้จริง ลองนึกภาพนะครับว่า ถ้าเราสามารถใช้ปัญญาดับความโกรธในสถานการณ์ที่น่าจะโกรธได้ ดับความอิจฉาเมื่อเห็นคนอื่นได้ดี ดับความโลภเมื่อเห็นสิ่งที่เราอยากได้ การทำเช่นนี้บ่อยๆ จะทำให้จิตใจของเราค่อยๆสะอาดขึ้น บริสุทธิ์ขึ้น และเบาสบายขึ้น แต่ก็ต้องย้ำนะครับว่าตทังคนิโรธเป็นการดับกิเลสเฉพาะหน้า มันเหมือนกับการตัดวัชพืชที่โผล่ขึ้นมาเหนือดิน แม้ว่าเราจะตัดมันได้ แต่รากของมันก็ยังคงอยู่ในดิน และอาจจะงอกขึ้นมาใหม่ได้อีก หากสภาพแวดล้อมเอื้ออำนวย ดังนั้น การที่เราจะดับกิเลสได้อย่างถาวร เราจำเป็นต้องขุดรากถอนโคนของมันให้สิ้นไป
ซึ่งก็คือการเจริญอริยมรรคมีองค์แปด และเข้าใจอริยสัจสี่อย่างลึกซึ้ง เพื่อเข้าถึงเป้าหมายสูงสุดคือนิพพาน ท่านผู้ฟังครับ ผมอยากชวนให้ทุกท่านลองฝึกฝนการใช้ปัญญาในการจัดการกับกิเลสที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันดูนะครับ ไม่ต้องรอให้ต้องเข้าวัด หรือต้องนั่งสมาธิเป็นชั่วโมงชั่วโมง แค่ในขณะที่เรากำลังทำกิจวัตรประจำวัน ลองสังเกตอารมณ์ที่เกิดขึ้น แล้วใช้ปัญญาพิจารณามัน ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เรากำลังหงุดหงิดจากการจราจรติดขัด แทนที่จะปล่อยให้ความหงุดหงิดครอบงำ ลองใช้ปัญญาถามตัวเองว่า ความหงุดหงิดนี้มันช่วยให้รถหายติดไหม ไม่ มันทำให้ฉันทุกข์ใจไหม ใช่ เมื่อเห็นเช่นนี้ เราก็อาจจะคลายความหงุดหงิดลงได้ และหันไปทำอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์ เช่น เปิดพอดแคสต์ธรรมะฟัง หรือฟังเพลงเบาๆแทน นี่แหละครับ คือการฝึกฝนตถังคนิโรธในชีวิตประจำวัน มันคือการฝึกใช้ปัญญาของเราให้เฉียบคมขึ้น เพื่อที่เราจะได้ไม่ตกเป็นทาสของกิเลส และสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขและมีสติ หวังว่าเรื่องราวของตถังคนิโรธในวันนี้ จะเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางให้ทุกท่านได้นำไปปรับใช้ในการปฏิบัติธรรมนะครับ การเดินทางบนเส้นทางธรรมะอาจจะดูเหมือนยาวไกล แต่ทุกก้าวที่เราเดินไปอย่างมีสติและมีปัญญา ย่อมนำพาเราเข้าใกล้จุดหมายปลายทางแห่งความสุขที่แท้จริงเสมอ สำหรับวันนี้ ธรรมะและคำสอนขอลาไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟัง และหวังว่าเราจะได้พบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ความสงบ และเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ สวัสดีครับ